นอนลงลูก นอนลงเร็ว ปุ๊กปิ๊ก นอนลง นอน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  นอนนะลูก ปุ๊ก แม่บอกให้นอนลง นอนเดี๋ยวนี้ นอน นอนลงหั่น นั่นนี่นอน นอนแขนแม่นี่นะ นอนลง นอนลง นอนเห็น นอนลง นอน นอนลง เออ นั่นละ นอนหั่น เว้าง่ายตั๊วหั่น ได้หนุนแขนแม่นี่นอนดีดอก นอนได้